เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ มีคำเตือน ที่สำคัญมาก แต่ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคำเตือนที่มาจาก หน่วยงานที่ ไม่ค่อยรู้จักนะแต่ว่ามีความสำคัญ องค์การ อุตุนิยมวิทยาโลก หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อนะ องค์การเนี่ย แต่ว่า รายงานที่เขาเปิดเผยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่มัน สำคัญมากต้องฟังเลยนะ เขาบอกว่าภายในห้าปีข้างหน้าเนี่ย มีโอกาสสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ โลกเนี่ย จะต้องมีอย่างน้อยปีหนึ่ง ที่มีอุณหภูมิเฉลี่ย สูงกว่าเดิม หนึ่งจุดห้า องศา ภายในห้าปีนะ อย่างน้อยต้องมีปีหนึ่ง ที่อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเท่ากับหนึ่งสูงกว่า หนึ่งจุดห้า องศา ที่จริงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีบางวันนะ บางช่วงที่โลกเนี่ย มีอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ย สูงกว่า หนึ่งจุดห้า แต่ว่าพอเฉลี่ยทั้งปีแล้วมันก็ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า องศา แต่ว่าภายในห้าปีข้างหน้าเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือชัวร์ เพราะชัวร์สมัยนี้ไม่ได้หมายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ชัวร์แล้ว อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยทั้งปีนี่เขาก็รวมทั้ง ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน ทั้งทั้งเวลาเช้าเวลากลางคืน รวมกันทั้งหมดแล้วก็เฉลี่ยมา เป็นอุณหภูมิเฉลี่ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงนะอุณหภูมิเฉลี่ยของโลก ยังไม่สูงเกินกว่า หนึ่งจุดห้า องศา แต่เฉียดๆแล้วล่ะ แต่ภายในห้าปีข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยต้องมีปีหนึ่งนะ ซึ่งถ้าหากว่าอุณหภูมิเฉลี่ยมัน สูงเพิ่ม ขึ้น หนึ่งจุดห้า องศานี่ เป็นเรื่องใหญ่ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า องศานี่หมายความว่าเทียบกับเมื่อสองร้อยปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรม ก่อนยุคอุตสาหกรรมเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งโลกเท่าไหร่เนี่ย ทุกวันนี้ก็มีตั้งเป้าว่าอย่าให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงเกิน หรือสูงเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า องศา เพราะเขาคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดอุณหภูมิของโลกเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยสูง เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเนี่ยเมื่อเทียบกับสามร้อยปีที่แล้วนี่ มันจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ที่จริงมันก็เกิดอยู่แล้วเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าหากว่าถึงวันนั้นเนี่ยมันจะหนัก เช่นคลื่นความร้อนสูง เกิดพายุที่รุนแรงเกิดฝนตกหนักน้ำท่วม ตามมาด้วยโคลนถล่มสารพัด ยังไม่นับโรคระบาด ที่เกิดจากแมลง ซึ่งมันก็จะ ขยายตัวมากขึ้น มันไม่เคยมี รายงานชิ้นไหนนะ ที่ พูดจาหรือสรุปฟันธงแบบนี้ เป็นตัวเลขชัดเจนนะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไว้เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้เตรียมรับมือ เพราะว่า อีกห้าปีข้างหน้านี่ก็ไม่ได้ไกลเลยนะ เผลอๆปีหน้าด้วยซ้ำ เรื่องแบบนี้เนี่ย คนอาจจะฟังแล้วฟังอีกก็เลย เฉย และยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะอากาศก็เย็นสบาย ก็ อาจจะไม่ได้นึกถึง ความ ทุกข์นะตอนที่อยู่ในช่วงหน้าร้อน ตอนที่เราอยู่ในช่วงหน้าร้อนนี่เราก็บ่นกันมากนะโอ้มันร้อนเหลือเกิน นะ มีความแห้งแล้งเกิดขึ้นก็เกิดความตื่นตระหนก เกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่พอ อากาศเริ่มเย็นเพราะว่าเข้าสู่ช่วงหน้าฝน ครึ้มทั้งวัน คนก็ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่า สิ่งที่เราต้องเจอในวันข้างหน้า ไม่ใช่เฉพาะฤดูร้อน แต่เรียกว่าทั้งปีเนี่ย เราจะต้องเจออะไรบ้าง เรียกเกิดความชะล่าใจ ไม่ต้องถามตัวเราเองนะว่าเราพร้อมหรือยังเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำท่วม พร้อมจะไปอยู่บนชั้นสอง หรือว่าไปอยู่บนหลังคาหรือเปล่า ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะ ที่แม่สายเชียงรายเนี่ย พอน้ำท่วมมากๆนี่ หลายคนไม่เคยเตรียมเลยนะว่าถ้าจะต้องลี้ภัยไปอยู่ชั้นสองหรืออยู่บนหลังคานี่จะทำยังไง หลายคนก็เก็บสมบัติไว้ชั้นหนึ่ง ของมีค่า นะบางคนก็รักหนังสือก็เก็บหนังสือไว้ใน บนชั้นหนึ่งพอน้ำท่วม ทั้งชั้นก็สูญหมด แต่บางคนก็เก็บ สิ่งมีค่าอย่างอื่นไว้ คือไม่ได้เตรียมตัวเลยนะว่า พอน้ำท่วมเนี่ย เราจะอยู่กับมันอย่างไร หรือว่าถ้าเกิดอากาศมันร้อนมากๆเนี่ย เราเตรียมพร้อมแค่ไหน ฝรั่งเนี่ย ตายกันเป็นหมื่นนะ เพราะเจอคลื่นความร้อนสูงในยุโรป และมันไม่ได้ตายแบบฉับพลันเหมือนน้ำท่วมนะน้ำท่วมจมน้ำก็ตายเลย แต่ว่าคลื่นความร้อนนี่มันทำให้ตายช้าๆเช่นเป็นโรคหัวใจ นะหรือว่า เป็นโรค ช็อกหมดสติ แต่ไม่ได้ตายทันทีก็ไปยื้อกันที่โรงพยาบาล บางคนก็ป่วยอยู่แล้วก็ทำให้ป่วยหนักแล้วก็ตายหลังจากนั้น สองสาม เดือน อันนี้เขารวมหมดนะ คลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นในยุโรปเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยตายก็เป็น เจ็ดหมื่น เกือบแสน หลายคนบอกว่าโอ๊ยอากาศร้อนก็ติดแอร์เลย ติดแอร์มันก็ติดได้เฉพาะบางบ้านบางอาคาร แต่ถ้าติดกันหมดแล้วก็ใช้ไฟกันหนัก หรือไฟก็ดับพอไฟดับก็เดือดร้อนกัน บางทีก็ต้องคิดนะถึงการปลูกต้นไม้ อันนี้มันยั่งยืนกว่าปลูกต้นไม้ไม่ใช่เฉพาะ รอบบ้านแต่ว่า รอบ รอบพื้นที่เลยรอบหมู่บ้าน รอบบริเวณเรียกว่าละแวกบ้าน แล้วเขาว่ามันช่วยได้เยอะถ้าปลูกต้นไม้ที่ เลือกสรรดีๆนะ มันช่วยลดอุณหภูมิ ในละแวกบ้านได้หลายองศาเลย ก็อาจจะไม่เย็นสบายเท่าแอร์แต่ว่า มันสามารถจะทำได้ ทั่วทั้งละแวกบ้านทั่วทั้งบริเวณกว้าง แล้วก็ช่วยลดฝุ่นด้วย ตอนนี้คนก็ไม่บ่นเรื่องฝุ่นแล้วนะแต่พอถึงหน้าร้อนก็บ่นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า พอฝนมาก็เงียบ ก็เหมือนกับช่วง แผ่นดินไหวอ่ะตื่นตระหนกตกใจกันมากบางคนนี่ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปหลายวัน ข้าวของอะไรตกหล่นพื้นตกใจ บางคนนอนแล้วก็สะดุ้งตื่น นะ เรียกว่าเกิดอาการประสาท เพราะความตื่นกลัว ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ แต่ว่าพอเหตุการณ์ผ่านไปตอนนี้เฉยแล้ว ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ว่า อาคารที่เราอยู่เนี่ย มันมีการ เตรียมการแค่ไหนเพื่อรับมือ กับ แผ่นดินไหวโดยเฉพาะตึกสูงๆตอนเกิดโควิดใหม่ๆก็ตื่นตระหนกตกใจกันมาก อยู่ใกล้กันไม่ได้ใครมาอยู่ใกล้ก็ผลักอันนี้เรียกว่าเกิดอาการประสาทเพราะกลัวติดเชื้อโควิด นะ หลายคนลืมไปแล้วตอนปี หกสี่นี่มันวิกฤตมาก หลายคนต้องตาย ในบ้านเพราะว่า ไม่มีใครพาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เต็มเตียงไม่มี แต่ตอนนี้ก็ประมาทกันแล้ว เรามักจะเหวี่ยงนะ ตอนเกิดเหตุใหม่ๆก็ตื่นตูมจนเกิดอาการประสาท แต่พอเหตุการณ์ผ่านไป ก็ประมาทเกิดความชะล่าใจ ตอนนี้เนี่ยคนก็ยังประมาทกันอยู่นะเรื่องโลกร้อนเนี่ย อาจจะตื่นตูมกันหน่อย ตอน หน้าร้อน หรือตอนเกิดน้ำท่วม ก็บ่นโอ้โหจะเป็นเพราะโลกร้อนโลกร้อน แต่พอเหตุการณ์ผ่านไป ใช้ชีวิตเหมือนเดิม จากประสาทก็กลายเป็นประมาทไป นี่เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในสวิสเนี่ยสวยมากเลยนะ เป็นภาพในโปสการ์ดบอกว่าตอนนี้จมอยู่ใน โคลนไปแล้ว เพราะว่า ธารน้ำแข็งหรือกลาเซียเนี่ย ที่อยู่บนภูเขา ห่างไกลอยู่จากหมู่บ้านเนี่ยเป็นกิโลกิโลเนี่ย ตอนที่มันเป็นภูเขาน้ำแข็งก็สวยนะแต่พอมันละลายเพราะความร้อน มันกลายเป็นมวลน้ำที่ทะลักลงมา พาเอาดินลงมาด้วยดินภูเขาเนี่ยกลายเป็นโคลน แล้วก็กลบทั้งหมู่บ้านเลย ไม่เหลือเลยกลบทั้งหมู่บ้านเป็นข่าวใหญ่ แต่โชคดีนะเขาอพยพผู้คน หนีไปก่อน ก็เลย เสียหายแต่เฉพาะทรัพย์สินแล้วก็บ้านเรือน มันเป็นข่าวที่เชื่อเห็นเลยนะว่าโลกร้อนนี่มัน มาแน่นะแล้วก็กำลังเกิดสร้างภัยพิบัติใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้เนี่ยแถวอันตาร์กติกาหรืออันตาร์กติกเนี่ย ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยน้ำแข็งละลาย พวก หมี หมี หมีหิมะนะ หมีขาวนี่เดือดร้อนกันมาก คนก็ไม่รู้สึกนะ แต่ตอนนี้ ความเดือดร้อนมันใกล้ตัวมาทุกทีแล้ว นี่ก็มาถึงยุโรปแล้ว ต่อไปก็ ก็จะมาถึงเมืองไทย นะอาจจะไม่ใช่ น้ำแข็งละลายเพราะไม่มีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเกิด น้ำท่วมพายุหนัก ฝนแรงเผลอๆเจอคลื่นความร้อนเข้าไป ถามตัวเองว่าพร้อมหรือยังเตรียมตัวอะไรบ้างหรือยังในการที่จะรับมือกับเรื่องนี้ อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเขาว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ นะเรียกภาษาชาวบ้านคือชัวร์ โลกจะอุณหภูมิสูงกว่าเดิมเนี่ย หนึ่งจุดห้า องศาอาจจะเหยียบสององศาด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวไว้ แล้วก็ช่วยกันทำให้ ภัยพิบัติมันรุนแรงน้อยลง นะ เป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้อย่าให้เกิดเรื่องแล้วก็ค่อยๆประสาทนะ แล้วก็พอเหตุการณ์ผ่านไปก็ลืมประมาท เหมือนกับที่ผ่านๆมา อ่ะเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังทุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิสตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา แก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน ขีติคายุโกภวะ เป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน นิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสิบประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ทุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งมวลจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ